ความสำเร็จสร้างได้ด้วยมือเราคำคำนี้ยังคงใช้ได้ดีเสมอนะครับ สวัสดีครับ พี่บาสนะครับเภสัชกรทวีพงศ์ภวชโรธร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Executive Commercial L&D Manager อยู่ที่บริษัท ทาเคดาประเทศไทยจำกัดครับ ความสำเร็จของคนเรามาได้ในรูปแบบที่แตกต่างกันตามเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนนะครับ อย่างพี่ตั้งแต่ทำงานเริ่มผู้แทนยามา พี่ก็มีความตั้งใจว่าอยากจะโปรโมทเติบโตเป็นผู้จัดการให้เร็วที่สุด เท่าที่เราจะสามารถทำได้ มีสมการสมการหนึ่งครับที่พี่ใช้ในการดำรงชีวิตและการทำงาน นั่นคือ E บวก R เท่ากับ O ครับ E คือ Event R คือ Response และ O คือ Outcome ครับ E คือ Event Event คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถ control มันได้ครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกรุงเทพถูกปะครับ เราเจอกับภาวะรถติด รถติดคือ Event ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะว่ารถติดก็ติดมานานมากแล้วถูกไหมครับ R คือ response ครับ เราเลือกที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไร อย่างเช่นถ้ารถติด เราเลือกที่จะตอบสนองโดยการเดินทางให้เร็วขึ้น ใช้ทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่การขับรถ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถ control ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น R เปลี่ยนแปลงได้และเราเป็นผู้กำหนดครับ ส่วน O คือ outcome ครับ outcome ก็คือสิ่งที่เราอยากให้เป็น อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะมาตรงเวลาไม่มาสาย ถึงแม้ E รถจะติดเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ R คือการเลือกต่อการตอบสนอง อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเลือกที่จะตื่นให้เร็วขึ้นเพื่อมาเร็วขึ้น หรือเลือกนะครับที่จะใช้บริการรถสาธารณะ รถไฟฟ้าเพื่อให้เดินทางได้เร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่เราเลือกได้หมด เพราะฉะนั้นจากสมการอันนี้ครับเราสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ R ให้เป็นบวก ในเมื่อ E เป็นปัจจัยคงที่ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราก็แค่เลือกเปลี่ยนแปลงตรง R หรือ response ในเชิงบวกนะครับ ถ้าเราอยากให้เขารักเรา เราก็แค่เลือก response แบบ R ก็คือเชิงบวกนะครับ นั่นคือรักเขาก่อน ถ้าเราอยากให้เขาเกลียดเราก็ทางตรงกันข้ามถูกต้องไหมครับ พี่ใช้สมการนี้ในการดำเนินชีวิต และก็เลยทำให้พี่สามารถเติบโตและโปรโมทนะครับเป็น Sales Manager ได้ตั้งแต่อายุ 28 ซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ และก็ทำให้เราได้ตามเป้าหมายชีวิตที่เราตั้งใจไว้ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆทุกคนแค่สมการง่ายๆ และก็จำง่ายๆนะครับนำไปใช้กับการดำเนินชีวิต แล้วน้องๆจะพบกับความสำเร็จตามสมการแห่งความสำเร็จนี้แน่นอนครับ แล้วเจอกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ และด้วยตำแหน่งงานของการเป็น L&D Manager ของพี่ในปัจจุบันนั้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้องค์กรของเราได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังคน พี่พัฒนาน้องๆ ตั้งแต่จบใหม่เข้ามาเริ่มทำงาน จนเติบโตเป็น Manager นะครับ ช่วยพัฒนารุ่นน้องรุ่นต่อๆไป อันนี้คือความสำเร็จครับ และก็ความภูมิใจของเราในฐานะของ L&D Manager เรื่องคนเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าองค์กรเป็นมีคนที่เก่ง มีคนที่มีศักยภาพเยอะๆ ก็จะช่วยทำให้องค์กรนั้นมีความเข้มแข็ง และแน่นอนนะครับว่าคนเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาลประมาณการไม่ได้ ถ้าเราทำให้คนเก่ง องค์กรก็จะยิ่งเก่งไปด้วย และนั่นก็หมายถึง business ขององค์กรที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็น L&D Manager หรือ Learning and Development ที่ทำอยู่นี้ ช่วยสร้างคุณค่าให้กับพี่ได้อย่างมาก และที่สำคัญเภสัชกรอย่างเราก็มีโอกาสที่จะช่วยพัฒนาคนในองค์กร ให้เติบโตเข้มแข็งไปพร้อมกับองค์กรที่ก้าวไป เติบโตไปเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของพี่ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป และหวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับประโยชน์จากเรื่องที่พี่สอนแล้วก็เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ